Find Joy in the Ordinary ค้นพบความสุขได้ในทุกวันของการใช้ชีวิต ไปกับโครงการใหม่ Brighton Amata-Sukprayoon ทาวน์โฮม Modern English Style โครงการใหม่ในเครือ Origin Property ทาวน์โฮม สอง ชั้น หน้ากว้าง ห้าจุดห้า เมตร และหน้ากว้าง แปด เมตร ฟังก์ชันและดีไซน์ที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตของคนรุ่นใหม่ค่ะ ตัวโครงการอยู่บนถนนสุขประยูร ใกล้ถนนใหญ่เพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร เดินทางสะดวก เชื่อมต่อถนนได้หลายเส้นทาง จากทางด่วนมอเตอร์เวย์กรุงเทพชลบุรีด่านพนัสนิคมเพียง สิบ นาที มุ่งหน้ามาทางพานทอง ใกล้แหล่งงานอย่างนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ชลบุรี โดยรอบโครงการมีสิ่งอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตครบ ทั้งโรบินสันไลฟ์สไตล์ชลบุรี โฮมโปรชลบุรี แจ๊สวิลเลจ โลตัสพนัสนิคม วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออกหรือ อี เทค และโรงพยาบาลพนัสนิคม Brighton Amata-Sukprayoon เป็นโครงการทาวน์โฮมซีรีส์ใหม่ พัฒนาบนที่ดิน ยี่สิบสาม ไร่ จำนวน สองร้อยยี่สิบสาม ยูนิตค่ะ ตัวโครงการได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบจากเมืองไบรตันประเทศอังกฤษ ด้วยเส้นสายของน้ำทะเล ผสมกับความ Modern English Style ถ่ายทอดผ่านลายเส้นโค้งมน ตั้งแต่ซุ้มทางเข้าโครงการ พร้อมพื้นที่ส่วนกลางขนาดใหญ่มากกว่าครึ่งไร่ ที่มีทั้งคลับเฮาส์ สระว่ายน้ำระบบเกลือยาว สิบสอง เมตร ฟิตเนส Co-living Space โซนพักผ่อนในที่ร่ม พื้นที่สวนสาธารณะที่มาพร้อม playground สนามบาสเกตบอล และทางวิ่งออกกำลังกาย รองรับทุกกิจกรรมของคนรุ่นใหม่ค่ะ พร้อมระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าออกโครงการด้วยระบบ Key Card Access ที่นี่มีแบบบ้านให้เลือก สอง แบบค่ะ แบบ Plumley ทาวน์โฮม สอง ชั้น หน้ากว้าง ห้าจุดห้า เมตร พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้า ตารางเมตร สอง ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ สอง พื้นที่จอดรถค่ะ แบบโบนนี่ ทาวน์โฮมอิสระ สอง ชั้น ซีรีส์ใหม่หน้ากว้าง แปด เมตร พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางเมตร สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ และ สอง พื้นที่จอดรถค่ะ จุดเด่นของทาวน์โฮมที่นี่ ทุกห้องจะมีเพดานสูงถึง สองจุดแปด เมตร ให้ความรู้สึกโปร่งสบาย ฟังก์ชันภายในบ้านจะมีห้อง Passion Room ที่สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานได้ จะเป็นห้องทำงาน ห้องดูหนัง ห้องนอน หรือพื้นที่ใช้งานอื่นได้ตามไลฟ์สไตล์ของผู้พักอาศัยค่ะ โดยบริเวณหลังบ้านมีพื้นที่ลึกออกไป สอง เมตร ให้สามารถต่อเติมห้องครัวได้อีกหนึ่งห้อง เพิ่มฟังก์ชันการใช้งานภายในตัวบ้านให้ลงตัวมากขึ้นมาพร้อมกับฟังก์ชัน Master Bedroom ถึง สอง ห้อง มีห้องน้ำในตัว โดยตำแหน่งการวางห้อง สามารถ take view สวนหย่อมหน้าบ้านและหลังบ้าน รับแสงธรรมชาติได้เป็นอย่างดีค่ะ สำหรับบ้านซีรีส์ใหม่หน้ากว้าง แปด เมตร จะเพิ่มฟังก์ชันพื้นที่สีเขียวหน้าบ้าน เพื่อแยกพื้นที่ระหว่างเพื่อนบ้านให้เป็นอิสระจากกัน ให้ความรู้สึกเหมือนบ้านเดี่ยวค่ะ พร้อมระบบ Smart Home Automation ภายในบ้านทุกหลัง ไม่ว่าจะเป็น Digital Door Lock ที่ใช้งานได้ สาม ระบบ ทั้งระบบ Fingerprint Passcode และ Key Card ค่ะ มี ไอ พี Camera ที่ติดตั้งให้อยู่บริเวณโรงจอดรถหน้าบ้าน เพื่อใช้งานในกรณีที่ผู้พักอาศัยไม่อยู่บ้านค่ะ สนใจโครงการ Brighton Amata-Sukprayoon ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า เก้า เก้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ออริจิ้น ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สามารถแวะเยี่ยมชมโครงการได้ทุกวัน ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาค่ะ